ห้างสรรพสินค้า ROBINSON ในเครือเซ็นทรัลรีเทลจัดแคมเปญตอบโจทย์ insight ครอบครัวสายเที่ยวทั่วไทยที่ชอบความคุ้มค่ากับแคมเปญ ROBINSON จัดใหญ่ แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟิน มอบความคุ้มเบอร์แรงกับคูปองจัดใหญ่มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Lucky Draw ลุ้นโชคใหญ่แจกรถกระบะและของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท แจกคะแนน The One รวม สอง ล้านคะแนน ของพรีเมียมคอลเลกชันพิเศษ Hello Kitty White Collection พร้อมโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษจากแบรนด์สินค้าชั้นนำอีกมากมายที่มัดรวมไว้ในแคมเปญเดียว พร้อม up level ความสนุกกับกิจกรรมสุดพิเศษ ROBINSON จัดใหญ่พาเหรดโชว์สี่ภาค เพื่อสร้างความสุขให้ทุกๆวันของชีวิต ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้าง ROBINSON ที่ร่วมรายการ และทุกช่องทางการช้อปปิ้งสุดสะดวกของห้างค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทาง
อา
ROBINSON มากๆนะครับผมที่วันนี้เชิญแม็กนัทมางานวันนี้นะครับผม
ครับผม
ROBINSON จัดใหญ่นะครับ
แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินครับผม
ครับผมช็อปได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ครับผม ที่สำคัญงานนี้มีจัดทั่วประเทศไทยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้
ใช่
ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ไปหมดเลยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามแคมเปญนี้ได้เลยครับ ROBINSON จัดใหญ่ครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับก็โอ้โหขอบคุณแฟนๆน่ารักมากๆครับผมก็มากันตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบเริ่มห้างเปิดเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ โอ้โฮแบบ หรือแบบพอเรามาถึงก็คือแบบเจอทุกคนรออยู่ก็แบบ โอ้โฮดีใจมาก
ครับ
ๆ เลยครับที่ได้เจอก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ใช่ ครับ ครับทุกคนให้กำลังใจดีมากคอย cheer up เรื่อยๆเลยในงานนะครับผมแล้วก็
ใช่
enjoy มากครับสนุกมากครับโอ้ยยังเดี๋ยวต้องได้ไปช็อปแน่นอนครับผมเพราะแคมเปญเพิ่งเปิดเมื่อวานเนอะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสจะไปช็อปกันแน่นอนครับใช่
แล้ว ส่วนลดเราก็เอามาแล้วด้วยครับ ผม
ใช่ครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับครับผมก็ใครที่อยากช็อปนะครับผมมาช็อปได้ที่ ROBINSON เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สามตุลาคมนี้นะครับผม
ครับผม
ส่วนลดเยอะมากครับ
ครับ